ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมกันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มา cast Roblox นั่นเองนั่นแหละครับท่านผู้ชมในแบบ Anime World Tower Defense ไม่มี Simulator นะผมเกือบพูดแล้วนั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาสอนลงดันใน Raid นารูโตะแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะระดับ Insane โดยการใช้แค่ตัวธนูตัวเดียวนะไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะเออมันต้องผ่านอยู่แล้วสิใช่ไหมไม่ผ่านผมจะมาอัดคลิปทำไมใช่ไหมครับท่านผู้ชมไป แล้วเราตัดไปเจอกันในด่านเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตัดกันมาในด่านแล้วนะครับผมจะทำการ จิ้มอาหารไว้สามสิบนะครับ แต่ผมยังไม่สั่งนะผมแค่จิ้มมาเฉยๆนะครับผมการอาหารหมดนะแต่จริงเราสามารถสแปมสั่งอาหารได้นั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการ เอ่อโอ้โหผมจะวางไว้ตรงนี้สองอย่างนี้นะครับผมเพื่อให้มันเดินไประงาบเดียวกันอย่างนี้นะมันจะยิงทีเดียวนะครับผมผมจะปรับตัวหนึ่งปรับเป็นลาสแล้วกันนะครับ นี่นะวางอย่างนี้นะครับผมไอตัวนี้ผมเอา stack ยังไม่ได้ re-off มาเลยนะครับผม โอเค let's go โอเคนะครับผมเราก็จะค่อยๆเล่นไปค่อยๆอัพตัวไปครับผม โอเคค่อยๆอัพไป พอมีตัวหลุดแล้วก็วางเพิ่มด้านหลังเพิ่มครับผมตัวนี้มันวางได้ทั้งหมดแปดตัวนั่นเองนะครับ โอเคแล้วค่อยๆอัพตัวทำให้มันไม่ค่อยหลุดนะครับท่านผู้ชมอัพแบบเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อยนะ โอเค ผมจะเริ่มทำการสั่งอาหารไว้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะตัวที่เราอัพมันเหมือนแบบค่าอาหารจะหมดแล้วนะครับผมก็จะทำการสั่งอาหารทิ้งไว้เลย โอเคผมก็ทำการให้อาหารหมดทุกตัวเลยแล้วกัน แล้วก็สั่งทิ้งไว้อีกนะครับผม นะฮะเราจะเล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม โอเคตัวนี้อัพตันหนึ่งตัวนะครับ เราก็พยายามดูหลอดอาหารนะครับ แล้วเหลือตังค์ไว้พันห้าตลอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคผมทำให้มันเป็นวงอย่างนี้ก่อนนะเพื่อเวลาเราตีมันจะได้ง่ายๆนะครับผม โอเคผมก็ทำการสั่งอาหารและทำการให้อาหารนะครับ โอเค raid นี้ผมว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ก็สามารถลงแบบผ่านกันได้นะอันนี้ผมแบบมือลั่นสั่งเพิ่มไหมเนี่ยที่จริงไม่ต้องสั่งเพิ่มก็ได้นะครับ เป็น raid แบบผู้เล่นใหม่ครับผมสามารถหาตัว ที เอส อย่างซาบุสะได้แบบง่ายดายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโดยการเรามีแค่ตัวนี้เลเวลตันนะ เราก็สามารถผ่านด่านนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอเค จริงๆครับผมนี่แล้วก็เล่นชิวๆอะครับเดี๋ยวผมจะสอนผ่านทุก raid เลยละกันแต่จะแยกเป็นคลิปๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเค นะฮะนะครับเราก็พยายามอัพด้านหน้าให้ตันครับพอด้านหน้าตันปุ๊บเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมแล้วก็ดองตังไว้ครับผมกันพลาด พอเวลาเราพลาดปุ๊บเราจะได้ไปอัพด้านหลังได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ formation อย่างนี้แล้วกันนะอันนี้เอาไว้สามตัว ไอ้ด้านนี้เอาไว้สองตัวเพราะตัวนี้อ๋อมันวางปรับวางได้หกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหบางด่านก็วางได้แปดผมงงว่ะตอนแรกมันวางได้แปดนะครับ ตอนนี้ต้องดูเลือดมอนด้วยนะครับผมเลือดมอนอยู่ที่หกหมื่นหรือเปล่าผมมองไม่ค่อยชัดอ่ะ นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมตีอยู่ที่หมื่นหนึ่งก็ยังทันอยู่ครับหมื่นหนึ่งก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็สั่งอาหารแล้วก็วนไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยใช้แค่ตัวนี้มันก็ผ่านแล้วครับท่านผู้ชมเพราะตัวนี้มันมีข้อดีตรงที่มันตีไวมากๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทำให้ damage เราจ่ายทันนั่นเองนะครับถือว่า damage มันอาจจะออกน้อยๆค่า strength มันน้อยๆมันไม่ใช่ปัญหานั่นเองนะครับแต่ถ้าใครลง raid นี้ผมแนะนำให้ลงลงแล้วทำซากุระทิ้งไว้เลยนะครับผมมันจะตัดปัญหาด้านการลง raid หลายๆ raid เลยนะผมยังไม่ได้ทำนั่นเองนะ เพราะผมเสียว่าบางคนเขาขี้เกียจอีโวไงเช่นประเภทเดียวกันกับผมอย่างนั้นผมจะมาสอนด้วยเลยแล้วกันว่า ไม่มีซากุระสามารถลงอีโว raid นี้ได้ไหมแต่จริงมาลงได้นะครับท่านผู้ชมนี่ โอเคมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มหลุดมาด้านหลังแล้วครับท่านผู้ชมอย่างนั้นผมจะทำการ อัพพวกนี้ทิ้งไว้เลย โอเค เนี่ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมมันก็ตายเรียบร้อยเนี่ยมันกันไอ้พวกตัวหลุดหลุดหลุดพวกเนี้ยสมุสะอะไรพวกเนี้ยหลุดมาครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะยิงตายแล้วเราก็ผ่าน raid นี้โดยการใช้แค่ตัวนี้เฉยๆนะท่านผู้ชมแล้วแบบตัวเดียวอ่ะชิวๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองกลับไปสุ่มหน้าล็อบบี้กันนะครับผมว่าผมอัพทำยังไงบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาอยู่หน้าล็อบบี้กันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟวีนะครับอาจจะ lag ๆนิดนึงนะครับผมนะเพราะผมอัดคลิปไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะมาเราจะมาสรุปกันแล้วครับผมทำการใช้ตัวธนูจากเรื่อง Fate Grand Order หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับถ้าใครมีข้อมูลที่แน่ชัดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะสามารถตี high ได้ก็คือตีพวกตัวบินนั่นเองนะครับเป็นตัววางที่สูงนะแล้วข้อดีต่อไปก็คือมันใช้ตังวางน้อยครับผมแล้วก็ตีเร็ว damage คงที่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะเลเวลตันนะครับผม speed อยู่ที่สี่ระยะสี่สิบกำลังดีนะครับ strength ผมว่าน้อยไปหน่อยนั่นเองนะแต่ไม่เป็นไรก็ผมมาเป็นด่านแรกๆที่เราเล่นตัวเดียวเท่ากับตังเราเหลือในการซื้ออาหารอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะแล้วด้านที่ผมเอาออฟรีออฟผมยังไม่ได้รีนั่นเองนะครับผมมันก็จะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับถ้าใครรีออฟได้ของดีกว่านี้ก็จะเล่นง่ายกว่านี้มากๆจะรีออฟตังรีออฟ damage นั่นเองนะครับผมให้ได้ หนึ่งจุดห้า หรือตันทั้งคู่นั่นเองนะด่านนี้จะผ่านง่ายกว่าเดิมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะฮะกับ raid นี้ผมว่าความยากผมว่ามันน้อยมากเลยนะก็เป็นสำหรับมือใหม่ผ่านได้นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับนะสามารถเข้ามาเล่นกับผมได้ใน Discord นั่นเองนะครับผมนะกดไลค์กันมาเยอะๆนะผมขอขอบคุณมากนะครับที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไปยืนเฉยๆฟาร์ม raid บอสนั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่มีคนดูเยอะกดไลค์เยอะขอบคุณมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปลง raid ต่อไปเลยก็คือ raid ดราก้อนบอลนะครับผมเจอกันหน้าครับ bye จ้า